โอเคไหมเดี๋ยวยืมรถพี่เบล เอ็ม เอ็ม ไบค์หน่อยปีสองพันยี่สิบหกเปิดคลิปสไตล์ว่างๆ เบลสวัสดีพี่ สวัสดีครับพี่รถที่ผมโทรมาขอยืมเปิดคลิปแบบสไตล์ว่างๆนะปีสองพันยี่สิบหกบิ๊กไบค์คันเดิม
เดี๋ยวสวัสดีครับ คันเดิม
อ๋อคันนี้เตรียมมาให้เหรออ๋อครับพี่ครับยืมเปิดคลิปหน่อยนะ ถ้าอยากจะทำคอนเทนต์อะไรก็มานี่ได้เลย
เอ็มไม่ไป
น้ำมันเติมยังอ่ะพี่คันนี้เต็มถังเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอยืมเปิดคลิปแบบสไตล์ว่างๆปีสองพันยี่สิบหกอะ
เยี่ยมดีๆนะ
อะไรนะ
เยี่ยมดีๆปีใหม่แล้วทำตัวเป็นคนใหม่หน่อย
เปิดคลิปแบบสไตล์ว่างๆไง
แม่ง ทำตัวเป็นคนใหม่หน่อย
เนี่ยตากล้องขึ้นมาด้วยกันปะขึ้นมาด้วยกันได้ปะขับรถมา มาดิ
ขึ้นเลยพี่
อ่า ยืมรถตะเบลเปิดคลิปแบบสไตล์ว่างๆก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเรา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 เลียวๆไง เราเราถ่ายเลียวๆแล้วแบบปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมุมกล้องอยู่ตรงนี้ไง
อืม
เดี๋ยวกล้องอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะขี่มาเดี๋ยวผมจะขี่มาแบบเปิดคลิปแบบสไตล์ว่างกล้องอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
ครับได้ครับ
อันนี้ไม่ได้ตัดไงอันนี้แบบเล่นเลียวๆแบบเปิดคลิปสไตล์ว่าง
โอเค
ปีสองพันยี่สิบหกไง ปกติเล่นมอไซค์เวฟจ้ะบิ๊กไบค์เลย
ใช่
เดี๋ยวเบิ้ลก่อนดีกว่า
เฮ้ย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 
สวัสดีครับผมเบิร์ดวันว่างวันนี้ไม่ว่าง <laughs> ไม่ว่างมาลื่นก็ไม่ว่างนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับที่ดูคลิปใหม่ๆนะครับสไตล์วันว่างนะครับ ยินดีต้อนรับปีสองพันยี่สิบหกนะครับเย้ นี่เสียงอะไรดังแก๊บวะ น่าจะแตก
ไอตัวดันหัก
พี่ไปบอกพี่เบลก่อนมาว่าพี่เบรกไม่อยู่
ไปบอกไปไปไป
ไปปะ
ไป ไปเลยพี่
พี่ แม่งเบรกไม่อยู่ไอ้เหี้ยเบรกพี่ไม่ดีไม่ได้ทำเบรกมาเหรอ
มึงเนี่ยนะทุกสไตล์เลยนะยี่หกเนี่ยนึกว่าเปลี่ยนคนใหม่
แล้วรถอ่ะ
แล้วเป็นไงแล้วรถอะแล้วทำไมไม่เอากลับมา
ผมเบรกแล้วแล้วแบบผมเลยแบบเบรกไม่อยู่ไง ลองไปดูดิ
อ่า
กูไม่อยากนึกสภาพเลย กูไปมัน ไป
ช่วยกูขึ้นหน่อย
อู้
เออเบรกไม่อยู่แบบกูแบบเปิดคลิป
เออ ครับ
ครับผมสวัสดีครับเปิดคลิปใส่ว่างๆไง กูจะเบรกเหมือนแบบผีผลักกูอ่ะ
แล้วไหนรถอยู่ไหนเนี่ย
มันเป็นปีสองพันยี่สิบหกอะผีผลักกูไง แน่นอนอยู่นั่นเห็นปะ
อ่า
น่ะ
โอ้แล้วรถเขาเพิ่งทำสีใหม่เลยนะเพิ่งทำเสร็จก่อนเพิ่งทำเสร็จนะ
เปิดคลิปแบบ เปิดคลิปแบบอะไรว่างๆอ่ะ
ตอนแรกเครื่องมันพังแล้วนี่เขาทำมาใหม่เลยเนี่ย
ไม่ใช่เหมือนผีผลักอะกูแบบกูเบรกแล้วนะมึงเห็นรอยเบรกป่ะ ถามตากล้องเดี๋ยวใช่ไหม
ใช่
นี่
เออเปิดคลิปสไตล์ว่าง
เขาเพิ่งไปเคลือบแก้ว
เบรกไม่ดี
วาย เจ มาเนี่ย
ไม่เบรกไม่ดี
เบรกไม่ดีมันเหมือนแบบผมเบรกแล้วนะ
โอ้โห
อะไรหักพวกเขาเป็นรุ่นชื่อยกเหนื่อย
เอาเลยหายไปไหนอะเนี่ย
ผมไม่รู้ช่างแม่งด้วยอ่ะยกเลย โอ้โหกูว่าแล้ว
โอ้ โอ้นี่
อะไรดังอะไรดังแก๊กวะพี่
นี่
อืม
อะไรดังแก๊กนี่ โอ้โหของแท้เลยสไตล์วันว่างๆ
หักแล้วเนี่ย
โอ้โห
ปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนปิดปิดคลิปเลยปิดคลิปเลยเดี๋ยวค่อยเคลียร์หลังไมค์อ่ะ พี่เขาด่าแน่เลยปิดคลิปปิดคลิป โอเค